รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
นับจากวันแรกที่เหล่านักสรรหาทั้ง 7 รับภารกิจลงพื้นที่ค้นหาตัวแทนทูตสาวประจำตำบลทั้ง 7 จังหวัด จนได้สาวงามผู้มีจิตสำนึกรักชุมชนบ้านเกิดทั้ง 7 คนเข้ามาเรียนรู้และเสริมสร้างทักษะด้านต่างๆ ผ่านประสบการณ์ใช้ชีวิตร่วมกันในบ้านบันดาลฝันพวกเธอฝ่าฟันภารกิจและบททดสอบสุดหินอันเต็มไปด้วยรอยยิ้มเสียงหัวเราะและคราบน้ำตาเพื่อเป็นบันไดในการทำความฝันของตนเองและชุมชนให้เป็นจริงแต่มีเพียงฝันของสาวงาม 4 คนเท่านั้น น้องใหม่น้องโยวาน้องแอนนาและน้องดีสที่ฝันของพวกเธอจะได้ถูกสานต่อในรายการ Miss Country Girl Thailand
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Miss Country Girl Thailand รายการเรียลิตี้ที่จะเคียงข้างทุกฝัน ปั้นให้เป็นจริง สนับสนุนทุกความฝันโดย Rejoice และ Olay ซึ่งวันนี้นะครับเราถ่ายทอดสดพร้อมกันทั่วประเทศ ณ โรงละครอักษรา King Power แห่งนี้นะครับ และก่อนอื่นนะครับ ต้องขอต้อนรับนะครับเหล่าบรรดากองเชียร์ทั้งหมดณที่นี้แห่งนี้เลยครับ เอาละครับ ก่อนอื่นนะครับ ขอเสียงเชียร์นะครับ MCG2 น้องไมค์จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ขอเสียงกองเชียร์ MCG3 น้องโยวาจังหวัดกาญจนบุรีครับ ขอเสียง MCG4 นะครับ น้องแอนนาจังหวัดเชียงใหม่ และขอเสียง MCG5 น้องดิสจังหวัดระนองครับ แล้ววันนี้นะครับก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายนะครับของสาวงามทั้ง 4 ท่านนะครับ ที่ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ กับการตัดสินว่าใครจะได้เป็น Miss Country Girl Thailand คนแรกของประเทศไทย พร้อมเงินรางวัล 1 ล้านบาท ทุกท่านก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการสานฝันของพวกเธอให้เป็นจริงได้ โดยการโหวตสาวงามที่ทุกคนชื่นชอบนะฮะโดยมีกติกาการโหวตดังต่อไปนี้เลยครับ
กติกาการตัดสิน Miss Country Girl Thailand คนแรกของประเทศไทย โดย 50% จะมาจากคะแนนรวมของเหล่านักสรรหา และอีก 50% จะมาจากคะแนนโหวตของคนทั้งประเทศ ง่ายๆ เพียงโหวตสาวงามที่คุณชื่นชอบ ผ่าน SMS โดยพิมพ์ MCG ตามด้วยหมายเลขทูตสาวที่คุณชื่นชอบ ส่งมายังหมายเลข 4838355 น้องใหม่ จังหวัดนครศรีธรรมราช พิมพ์ MCG2 น้องโยวา จังหวัดกาญจนบุรี พิมพ์ MCG3 น้องแอนนา จังหวัดเชียงใหม่ พิมพ์ MCG4 น้องดิส จังหวัดระนอง พิมพ์ MCG5 ร่วมกันสานฝันให้กับสาวงามที่คุณเชียร์อยู่ให้เป็นจริงด้วยนะครับ
และสำหรับเกณฑ์การให้คะแนนทั้ง 50% จากบรรดาเหล่านักสรรหานะครับ ที่จะให้กับผู้ที่ได้ตำแหน่ง Miss Country Girl Thailand นะครับ พิจารณาตามหัวข้อดังต่อไปนี้เลยครับ ข้อที่ 1 นะครับ การแสดงศิลปะวัฒนธรรมประจำถิ่น ข้อที่ 2 บุคลิกภาพและความงาม ข้อที่ 3 การพูดและปฏิภาณไหวพริบ และข้อสุดท้ายนะครับ ความมั่นใจและการกล้าแสดงออกครับ แต่ว่าบรรดานักสรรหาของเรานะครับ ไม่สามารถลงคะแนนให้กับสาวงามของตัวเองได้นะฮะ และในวันนี้นะครับเหล่าบรรดานักสรรหาของเราก็อยู่ในที่แห่งนี้แล้วครับ ท่านแรกนะครับ นักสรรหาบอยพิษณุครับ ท่านที่สองครับ นักสรรหาแจ็คแฟนฉันครับ ท่านที่สามครับ นักสรรหาเจ๊แหม่มครับ ท่านที่สี่นะครับ นักสรรหาเมเฟื่องอารมณ์ครับ ท่านที่ห้าครับ นักสรรหาจิ๊กนวรัตน์ครับ ท่านที่หกครับ นักสรรหาก้องสรวิทย์ครับ ท่านสุดท้ายนะครับ นักสรรหาเต้ยจรินพรครับ ในช่วงเวลานี้นะครับ ผมขอตัวแทนนักสรรหานะครับ ได้พูดเชิญชวนให้กับคนไทยทั้งประเทศนะครับ ได้มีส่วนร่วมในการสานฝันให้กับเหล่าสาวงามของเราให้เป็นจริงให้ได้นะครับผม ขอเรียนเชิญคุณบอยพิษณุก่อนเลยครับ
ได้ครับก็ อยากจะฝากแฟนๆทางบ้านนะฮะสำหรับติดตาม
ครับผม
Miss Country Girl Thailand นะครับก็ถือว่าเป็นปีแรกนะครับอยากจะให้ส่ง SMS มาโหวตเยอะๆสำหรับคนที่ตัวเองเชียร์อยู่อันนี้ก็ 3 เดือนเข้าไปแล้วนะครับก็เป็น
ครับผม
3 เดือนที่น้องๆแบบเหนื่อยกันมากและอยากจะให้โชว์วันนี้ดีที่สุดยังไงอย่าลืมให้กำลังใจน้องๆด้วยครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับนักสรรหาคุณบอยพิษณุด้วยครับ ขอเรียนเชิญนักสรรหานะครับคุณเต้ยจรินพรครับ
ค่ะก็ฝากน้องๆด้วยนะคะทั้ง 7 คนเลยค่ะ ก็ไม่อยากจะเชื่อว่าวัยรุ่นไทยนะคะ มีความฝันที่ใหญ่เพื่อที่ชุมชนของเราเนี่ยจะพัฒนาขึ้นไปได้นะคะ เป็นความฝันที่เต้ยรู้สึกว่ามันน่ารักมากๆอะค่ะแล้วก็อยากให้วัยรุ่นไทยหลาย ๆ คนเนี่ยหันมา ดูแลเรื่องวัฒนธรรมของไทย แล้วก็ดูแลชุมชนบ้านเกิดตัวเองแบบนี้นะคะ ก็ฝากน้องๆทั้ง 7 คนไว้ด้วยค่ะ
ครับผมขอเสียงปรบมือให้กับนักสรรหาของเรานะครับคุณเต้ยจรินพรครับผม และผมยังมีอีกหนึ่งท่านนะครับ เขาคนนี้นะครับเป็นคนที่ชอบสร้างเซอร์ไพรส์อยู่ตลอดเวลานะครับและเขาเป็นคนสำคัญนะครับในการช่วยกับเหล่านักสรรหาของเราเนี่ยให้ทำภารกิจได้สำเร็จลุล่วงไปได้อย่างดีนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้ช่วยบันดาลฝันหนูอิมอิมก้าวมหัศจรรย์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหนูอิมครับ
สวัสดีค่ะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ก็เหล่าสรรหานะคะ รวมถึงนะพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในสถานที่ตรงนี้ด้วยค่ะ ขอเสียงหน่อยเร็ว วู้
เป็นไงบ้างครับน้องอิมครับ
เรียกว่าวันนี้นะคะน้องอิมนะคะ มาในฐานะผู้ช่วยบันดาลฝันของผบ.น็อตนั่นเองค่ะบนเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้ค่ะ
ครับผม เอาละครับหลังจากที่สาวงามทั้ง4ท่านนะครับได้เดินทางกลับไปเตรียมการแสดงสุดยิ่งใหญ่ในวันนี้นะครับเพื่อให้คุณผู้ชมทั้งที่โรงละครอัศราแห่งนี้และทางบ้านได้ชื่นชมกันนะครับตอนนี้พวกเธอทุกคนเนี่ยก็พร้อมกันแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ก่อนที่เราจะพบตัวจริงเสียงจริงนะคะ ถ้าอย่างนั้นเชิญชมกับ VTR ก่อนได้เลยค่ะ
จากวันแรกที่ได้พบพวกเธอทั้ง 4 คนในชุมชนต่างๆ จนกระทั่งพวกเธอเดินทางเข้ามาใช้ชีวิตในกรุงเทพมหานคร ได้ถูกพัฒนาด้านบุคลิกภาพเสริมสร้างความมั่นใจในการดูแลตัวเอง ในวันนี้พวกเธอเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเป็นอย่างมากแต่ภายในจิตใจลึกๆของพวกเธอยังคงไว้ซึ่งจิตสำนึกรักชุมชนบ้านเกิดรักวัฒนธรรมและรักประเทศไทย
โอ้โห สวยงามมากๆเลยนะคะจำกันแทบไม่ได้เลยนะคะ
ไหน
จากวันแรกจนถึงวันนี้นะ
นั่นนะสิครับตั้งแต่วันแรกที่ผมไปรับทุกคนที่ท่ารถนะครับวันนั้นดำดูมาลอกมาแลกกันอยู่เลยนะครับผ่านมา3 เดือนนะครับความเปลี่ยนแปลงเห็นได้ชัดเลยนะครับเนี่ย
เรียกว่าหน้าผิวสวยผมสวยจนโอ้โหเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลย
เขาเรียกว่าสะพรึงครับสะพรึงครับผมเอาละครับวันนี้นะครับถือว่าเป็นวันสุดท้ายและโอกาสสุดท้ายของพวกคุณนะครับที่จะได้โชว์และแสดงความสามารถรวมถึงจิตสำนึกรักบ้านเกิดของพวกคุณนะครับผม
<laughs> ค่ะ
เข้าคำถามแรกเลยดีกว่านะครับ
อ่า
พวกคุณรู้สึกมั่นใจแค่ไหนครับกับโชว์ที่กำลังจะเกิดขึ้น ในวันนี้ครับ
ค่ะ
เชิญครับน้องดิสครับ
สำหรับดีนะคะ และชุมชนของดีวันนี้มีความมั่นใจมากๆเลยค่ะ เพราะพวกเราได้เตรียมความพร้อม แล้วก็เต็มที่มากๆเลยค่ะ แล้วก็ วันนี้ ดีมีกำลังใจมากๆเลยที่กองเชียร์ในจังหวัดระนองมาเชียร์ดีในวันนี้นะคะขอเสียงหน่อยค่ะ
อ้า ว
มากันเยอะเลยทีเดียวนะครับ ครับผม MCG5 นะครับน้องดิสนะครับท่านต่อไปนะครับ MCG4 น้องแอนนาครับ
ค่ะวันนี้แอนนาก็มีความมั่นใจเต็มร้อยเลยนะคะ เพราะว่าแอนนาก็ได้นำประสบการณ์ต่างๆ ที่ได้ไปศึกษามาในบ้านบันดาลฝันนะคะนำกลับมาปรับปรุงให้เข้ากับตัวเองนะคะ แล้วก็ ที่แอนนาอยากนำเสนอในวันนี้ก็คือ การเตรียมตัวการแสดงกับชุมชนค่ะ เพราะว่าแอนนากับชุมชนนะคะ ได้ฝึกซ้อมกันทุกวันน้องๆก็เต็มที่กันมาก รับรองว่าการแสดงของแอนนาทุกคนต้องประทับใจแน่นอนค่ะ
แหมน้องแอนนาก็กองเชียร์มาเยอะไม่แพ้กันเลยนะครับผมท่านต่อไปนะครับ MCG3 นะครับน้องโยวาครับเชิญครับ
ค่ะรู้สึกมั่นใจกับการแสดงนี้มากเลยค่ะเพราะได้รับความร่วมมือจากชุมชนและทุกๆหน่วยงานในจังหวัดกาญจนบุรีเป็นอย่างดีเลยค่ะเชิญพบกับการแสดงโชว์นะคะของเมืองชายแดนของจังหวัดกาญจนบุรีกันได้เลยค่ะ
โอ้โหเรียกว่าแต่ละคนนี่ขนกองเชียร์กันมาทั้งอำเภอทั้งตำบลกันเลยนะครับ
อ่า นะฮะ คนสุดท้ายเป็นใครเอ
คนสุด่ท้ายนะครับ
ย
MCG2 น้องไมค์ครับเชิญครับ
ค่ะสำหรับการแสดงของน้องไม้ในวันนี้นะคะ มั่นใจสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวพวกทุกคนนะคะ จะได้เห็นการแสดงของไม้รับรองว่าสุดยอดได้แรงออกนี่ค่ะ
เอาละค่ะคุยกันหอมปากหอมคอกันแล้วนะคะโอ้โหเสียงกรี๊ดเยอะแยะมากมายเลยนะคะเดี๋ยวให้น้องๆทั้ง4ท่านเนี่ยพักผ่อนกันก่อนเลยดีกว่านะคะ
ก่อนพักครับก่อนพักครับผมมีเวลาให้น้องๆนะครับได้พูดเชียร์ตัวเองครับให้คนทางบ้านนะครับได้มีโอกาสโหวตให้กับตัวเองนะครับผมมีเวลาให้ทุกคนนะครับคนละ30
ค่ะ ดีเลยค่ะ
วินาทีนะครับพูดเชิญชวนให้คนไทยทั้งประเทศนะครับให้มาเที่ยวในตำบลและก็ชุมชนของเราครับเริ่มจากน้องไมค์กันเลยครับ MCG2 ครับ
ค่ะ
ค่ะนครศรีดีดีนะคะ เดี๋ยวน้องไม้จะพาเป็นเจ้าบ้านที่ดี พาทุกคนไปรู้จักกับจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ นครศรีธรรมราชของเรานะคะ เป็นเมืองประวัติศาสตร์ค่ะ เรามีวัดพระมหาธาตุนะคะ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวนครค่ะ และเรามีศิลปะวัฒนธรรมประเพณีที่ดีมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผ้ายกเมืองนคร เครื่องถมเมืองนครค่ะนครศรีธรรมราชของเรานะคะ ก็มีธรรมชาติที่สวยงาม มีน้ำตก มีทะเล มีปลาโลมาสีชมพูด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะอำเภอลานสกาค่ะ บ้านน้องมายเองค่ะ อากาศดีที่สุดในประเทศไทย อากาศดีดีติดอันดับโลกเลยค่ะ อย่าลืมไปเที่ยวกันนะคะ
โอ้โห
นครศรีธรรมราชนี่ของดีเยอะจริงๆนะครับ
โอ้โห นะฮะ
ท่านต่อไปครับ MCG3 นะครับน้องโยวาครับเชิญเลยครับ30 วินาทีครับ
ค่ะจังหวัดกาญจนบุรีนะคะก็เป็นจังหวัดหนึ่งในประเทศไทยเลยนะคะที่มีสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เชิงประวัติศาสตร์มากมายหลายแห่งนะคะโดยเฉพาะในอำเภอสังขละบุรีนะคะไม่ว่าจะเป็นเมืองบาดาล Unseen Thailand สะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยเจดีย์3องค์และอีกมากมายนะคะขอเชิญทุกท่านนะคะไปสัมผัสกับบรรยากาศของเมืองสามหมอกสามสายน้ำสามวัฒนธรรมนะคะที่มีความเป็นธรรมชาติอย่างแท้จริงนะคะรับรองว่าทุกท่านที่ไปนะคะจะได้พบกับความประทับใจและนำความสุขกลับไปบ้านของท่านอย่างแน่นอนค่ะ
โอ้โห จังหวัดกาญจนบุรีก็มีสถานที่น่าสนใจมากมายเช่นกันนะครับ
โยวา นะฮะ ค่ะ
มาถึงเชียงใหม่ครับเชียงใหม่อย่าน้อยหน้านะครับ MCG4 น้องแอนนาครับ
อำเภอเสมิงนะคะ เป็นอำเภอเล็กๆ เป็นเมืองเล็กๆ ที่อยู่ท่ามกลางหุบเขาค่ะ แต่มีบรรยากาศที่ดีมากเลยนะคะ อยากแนะนำให้ทุกคนไปเที่ยวที่อำเภอเสมิง โดยเฉพาะช่วงหน้าหนาวนะคะ ทุกท่านจะอยากกลับไปอย่างแน่นอนค่ะ และอำเภอเสมิงนะคะ ยังรวมวัฒนธรรมหลายชนเผ่าค่ะ คนในอำเภอเสมิงใช้ชีวิตแบบพอเพียง อยากให้ท่านได้ไปสัมผัสมากๆเลยเลยค่ะ และในอำเภอเสมิงนะคะ มีของดีก็คือสตรอเบอรี่ค่ะ เราจึงจัดงานสตรอเบอรี่ของดีอำเภอเสมิงเป็นประจำทุกปีเลยค่ะ เพราะว่าที่อำเภอเสมิงนะคะ เป็นแหล่งปลูกสตรอเบอรี่ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยค่ะ อยากให้ทุกท่านได้ไปลิ้มลองสตรอเบอรี่ที่เสมิงนะคะ รับรองหวานฉ่ำลูกใหญ่ จนท่านไม่อยากจะไปซื้อที่ไหนเลยเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงคนรักสตรอเบอรี่หน่อยครับ
อ้า วเชียงใหม่นะคะ
ท่านสุดท้ายครับ MCG5 นะครับน้องดิสครับเชิญเลยครับ
ค่ะตำบลหาดส้มแป้นนะคะ มีสิ่งที่น่าสนใจมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ่อน้ำพุร้อนที่มีคุณภาพน้ำแร่นะคะ ดีที่สุดเป็นอันดับ 3 ของโลกค่ะ และยังมีอาชีพร่อนแร่ ซึ่งดิเชื่อว่าหาดูได้ยากมากในปัจจุบันนี้แล้วนะคะ แล้วยังมีเหมืองดินขาวที่มีคุณภาพดีที่สุดเป็นอันดับหนึ่งในเอเชียอาคเนย์เลยค่ะ อีกทั้งยังมีทะเลหมอกที่สวยงาม ไม่แพ้ที่ใดในโลกนี้อย่างแน่นอนค่ะ และยังมีสิ่งที่น่าอัศจรรย์นะคะ ที่ดีอยากจะเชิญทุกท่านไปเที่ยวนะคะ นั่นก็คือสะพานข้ามภพค่ะแน่อยากรู้ละสิว่าสะพานข้ามภพนะคะเป็นยังไง ถ้าอยากรู้นะคะ ก็ลองไปสัมผัสได้ด้วยตนเองนะคะ ที่ตำบลหาดส้มแป้นค่ะ
โอ้โหจังหวัดระนองก็มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเช่นกันนะครับผม
อ้า ว นะคะอย่าลืมนะคะรักใครเชียร์ใครนะคะโหวตผ่าน SMS เข้ามานะคะโดยพิมพ์ MCG นะคะแล้วตามหมายเลขที่ท่านชื่นชอบนะคะส่งมาที่ 4838355 ทุกคะแนนโหวตจากทั่วประเทศนะคะมีผลต่อการตัดสินความฝันของพวกเธอค่ะ
ครับผมช่วงเวลานี้นะครับจะให้น้องๆนะครับไปเตรียมตัวสำหรับการแสดงสุดยิ่งใหญ่ของพวกเขานะครับขอเชิญเลยครับ
ใช่ค่ะ เชิญค่ะ
เอาละครับสำหรับช่วงหน้านะครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับกับการแสดงครั้งสำคัญนะครับของสาวงามทั้ง4คนนะครับมาดูกันว่าความฝันของพวกเธอจะถ่ายทอดออกมาในรูปแบบใดห้ามพลาดนะครับ
อีกสักครู่เดียวค่ะ